วางฝ่ามือครับ
ปลายนิ้วมือ
มือด้วยฝ่ามือครับ ทุกขั้นตอนทำ5ครั้งสลับกันทั้งสองข้างครับ ใช้ระยะเวลา 20-30 วินาทีครับ
เสร็จแล้วทำอะไร
เสร็จแล้วเช็ดมือให้แห้งโดยถูกวิธีครับ ให้ซับลงครับ
อ่า
2หรือถึง3นิ้วมืออย่างนี้นะ วางไปตรงด้านนิ้วหัวแม่มือ ตรงข้อมือด้านนิ้วหัวแม่มือโอเค เลขที่9ทำท่าไหนยกข้อมือให้ครูดูดิ เลขที่9เลขที่9โอเค ใช้2ถึง3นิ้วมือด้าน อันนี้เรียกว่า radial pulse นะ จะมีชีพจรนะคะ ชีพจรที่ข้อมือเนี่ยมันจะมี เขาเรียก radial pulse ด้านที่ radial ก็คืออยู่ด้านนิ้วหัวแม่มือนะคะ ด้านนิ้วก้อยเนี่ยเขาเรียก
ก่อนก็ได้ สมมุติว่าเราถอดเกี๊ยมแบบดึงนะคะ แล้วเราก็พับแล้วเราก็ทิ้ง โอเค โอเค ค่ะ หลังจากนั้น แล้วเราถอดอะไรอีก ล้างมือ
ดูของตัวเอง needle needle หัวเข็มนะคะ จะมีสองไซส์เนาะหัวเข็มใหญ่ อันนี้คือเบอร์20ใหญ่หน่อยเอาไว้ดูดยา
ดูเบอร์ด้านหลัง
จะมีเบอร์บอกอยู่
เบอร์ 20 25ครับ
จะมีเบอร์บอกตรงนี้นะคะ กล้องมันจะกลับหน้ากลับหลังหน่อย
20มันเป็นสีเหลือง
ถ้า25สีส้ม20สีเหลืองนะ
ก็5 ถึง 10 นาที อ่ะทุกคนวัดประหลอดตัวเอง ยกเว้นคนประหลอดแตกวัดประหลอดตัวเอง ระหว่างวัดประหลอด วัด
ตัดตัดมายังตัดมาเรียงเออสะบัดก่อน
แล้วกล้องครูด้วย
สะบัดก่อนมันได้35 องศาก่อน สะบัดให้มันได้35
อ่ะ
เห็นขีดไหม
วัดแล้วคุยวัดแล้วคุย
สังเกตดูขีดมันจะไม่ขีดสีเหลืองอ่ะ แต่ถ้ามันเกินเอานิ้วบีบตรงนี้เดี๋ยวมัน